ครับผม วันที่ 14 มิถุนายน 65 ครับเสาธรรมชาติไม้แดงครับ นี่ครับใครที่ชื่นชอบเสาธรรมชาติไม้แดงครับ สนใจติดต่อร้านมะปรางค้าไม้ครับไม้แดงธรรมชาติครับ ยาว7 เมตรครับ นี่ครับไม้แดงธรรมชาติเสาสวยๆไม้แดงครับ เหมาะสำหรับ เป็นประตูโขงได้ครับทำเป็นประตูซุ้มทางเข้าบ้าน หรือเป็นทำแบบคันที่ได้นะครับไม้แดงครับ ไม้แดงไทยนะครับ สนใจติดต่อร้านมะปรางค้าไม้นะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับผม 14 มิถุนายน 65 ครับ เสาไม้สักครับ เสาไม้สักสวยๆไก่เต็มๆครับ ไม้พวกนี้ได้อายุครับได้อายุไม้ 30-40 ปีแล้วครับ ตัดตามมาตรา 7ครับ หมอนไม้ที่จังหวัดสกลนครครับเดี๋ยวจะเคลื่อนย้ายเข้าเมืองกรุงครับ นี่ครับสวยๆครับ6 เมตร 7 เมตรครับกลมสวยแก่นเต็มครับเลยครับ แก่นเต็ม สนใจไม้สักซุงไม้สัก ไม้แปรรูปจากไม้สัก ติดต่อร้านมะปรางค้าไม้เลยครับนี่ครับเนี่ยเรามารวมหมอนไว้อย่างเงี้ยครับเนี่ยรวมหมอนไว้อย่างนี้ แล้วก็มีออเดอร์แล้วก็เลื่อย มีของจริงครับมาดูได้ครับ ตัดตามมาตรา 7ไม้ถูกต้องตามกฎหมายครับเคลื่อนย้ายได้ทั่วประเทศนะครับสนใจซุงเสาไม้สักไม่ว่าจะเป็นแปรรูปเป็นเสา เกี่ยวกับงานไม้สัก ติดต่อร้านมะปรางค้าไม้ครับโอเคนะครับบ๊ายบาย